อัปเดตชุด แม่ริมนะครับ เนี่ยนะครับพ่อพันธุ์ ประจำการอยู่ที่นี่ลูกชายโชคชัยครับ โชคชัยสกริน เทากวางบิน ซุปเปอร์แมน วี ไอ พี นะครับ พ่อพันธุ์หลัก คอกนี้นะครับเนี่ยครับ ที่เหลือ นี่คือชุดแม่เป็น ลูกสาวเทามังกรนะครับเทามังกรแม่แดงนะครับ เหลือผู้สองตัวนะครับ คอกนี้เหลืออยู่สี่ครับผู้สองเมียสองครับ สวยๆครับ สี่เดือนแล้วนะครับบึกๆครับเทามังกรแม่แดง พ่อก็เป็นลูกชายโชคชัย ครับ ส่วนชุดนี้นะครับ สวยๆครับ คอกนี้ยังแยกออกนะครับ เหลืออยู่ ในนี้มีอยู่สี่นะครับผู้สาม เหลืออยู่หกนะครับ เหลืออยู่ผู้สี่เมียสองนะครับ สวยๆครับ นี่แม่เป็น โชคมงคลแม่แดงนะครับ มีแต่แม่ซุปเปอร์ วี ไอ พี นะครับ คัดสรรมาแล้วแม่พันธุ์ สวยทุกตัวครับ เหลือคอกนี้เหลืออยู่หกตัวนะครับ ผู้สองเมียสี่ โอ้ไม่ใช่ผู้สี่เมียสอง แยกออกไป สองตัวนะครับตีกัน ชุดนี้ครับแม่ริม แต่แม่หลักครับที่ย้ายออกไปไว้สวนลำไยแล้วครับเอาไปผสมประดูเทียบที่สวนลำไยหมดเลยครับจุดตรงนี้ คอกนี้ เหลืออยู่ ผู้สอง เมียสองครับแยกไปตัวหนึ่งตีกันต้องแยกออกครับ นี่เป็น แม่เป็นหลังเขาธิดาสวรรค์นะครับพ่อก็เป็นลูกชายโชคชัย เหมือนเดิมครับ ต้องแยกครับส่วนคอกนี้ได้แปดนะครับตรวจวัคซีนแล้ว ให้แม่มือปืนฟักแม่พม่าฟักนะครับ ได้แปดครับ ทองมังกรแม่แดงครับ แม่ชุดนี้ ชุดเดียวกันกับสี่ตัวแม่เดียวกันกับสี่ตัวที่เหลือพ่อแม่เดียวกันนะชุดน้อง ได้แปดครับชุดนี้ แม่มือปืนฟักกกเลี้ยงเลยครับ จอดวัคซีนแล้ว นี่ก็เป็นครับแม่ช่วงมงคลแม่แดงนะครับตีกัน ต้องแยกออกครับ ขังรวมกันไม่ได้ชุดนี้ดุจัดครับ ตัวนี้ดูสุดครับช่วงมงคลแม่แดง ตีเพื่อนต้องเอาออกครับเนี่ย ใกล้ไม่ได้ครับอันนี้ดู สวยครับ ช่วงมงคลแม่แดงพ่อเป็นลูกชายโชคชัยครับ ใกล้ไม่ได้เลยครับจิกอย่างเดียวครับ เนี่ย ส่วนนี้อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ นี่ดุจัดครับ ยอดวิชา ยอดแสนชัยเทามงคลครับ อนาคตพ่อพันธุ์หลัก สุดจัดครับ ไม่นานได้เห็นครับ รอเกิน ส่วนนี้ หนึ่งเดียวครับพม่าในดงเชิง นครหลวงเรือรบเยียสามแสนครับชยันฟาร์ม สุดจัดเหมือนกันครับนี่ตัวเดียว เห็นแล้วต้องหลงรักครับ อีกไม่นานรู้กันครับ นครหลวง เรือรบเยียสามแสนครับชยันฟาร์ม ส่วนนี้ครับทีเด็ด ยอดวิชานงนุชครับยอดวิชา เท้ามังกรทับทิมกรอบครับ ไม่น่าพลาดครับหอนเงือก ติดทับทิมกรอบไม่มีผิดหวังครับร้อนแรงมากตอนนี้ยอดวิชา สวยจัดครับยาวจัดลาด ดำทมิน ยอดวิชา เทามังกร ทับทิมกรอบสุดสายครับแม่นี้ ฝากติดตามด้วยครับอันนี้ก็ต้องแยกครับ ขังไว้ด้วยกันไม่ได้ตีกัน ปล่อยไม่ได้ครับ จกสุ่ม เรียตุมเปียครับ สายนี้ก็สุดสายเหมือนกันครับ แม่ลังเขาธิดาสวรรค์นะครับลูกแม่นี้ มีเท่าไหร่ไม่เคยเหลือครับ ส่วนนี้ก็อยู่กับเขาไม่ค่อยได้ครับตัวเมีย โชคมงคลแม่แดงครับแม่เขาพ่อโชคชัยครับ อันนี้ก็ต้องแยกครับตอนนี้ <laughs> อันนี้เราหนุ่มรอเช็คครับ ยาวจัดลาด พ่อเป็นลูกชายเทามังกรนะครับ เทามังกรหลังเขาธิดาสวรรค์แม่เป็นลูกสาวโชคชัยนะครับ โชคชัยพิษบูกระทิงยอดวิชา ไม่น่าพลาดนะครับ สายเทามังกร จ่ายลูกจ่ายหลาน อันนี้เหลือตัวเดียวครับ รอจัดครับ รอเช็ค พามาดูชุดนี้อีกครั้งครับ ชุดที่ดุสุดครับ ต้องแยกตั้งแต่เล็กเลยครับ สองเดือนกว่า ไม่แยกไม่ได้ครับ เละตุ้มเป๊ะ โชคมงคลแม่แดงครับ แม่เขาต้องแยกออกจากกันหมด หกตัว ผู้สี่เมียสองครับ ขนาดตัวเมียยังต้องแยกออกตีกันครับ ฝากติดตามด้วยครับ ชุดแม่ริม